สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาตามสัญญา ว่าจะมาแจก Ozone นะครับ Ozone นะครับ ก็ตัวนี้ครับต้อง ถ้าโหลดไปแล้วต้องทำการแตกไฟล์ซะก่อนนะครับ แตกไฟล์ไม่มีรหัสอะไรครับ แตกได้เลยแล้วก็จะได้ตัวนี้มาแล้วครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเนี่ยครับ แล้วก็ติดตั้งได้เลยไม่มีอะไรติดตั้งเพิ่มเติมแล้วก็ ไม่ต้องเอาย้ายไว้ตรงไหนนะครับ ก็ติดตั้งได้เลย พอติดตั้งเสร็จแล้วก็ จะได้หน้าตาอย่างนี้มาจะเป็นตัวนี้ เราจะ มา เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า master เนาะจะมา master ข้างนอกนี่ก็ได้ หรือ master ใน FL เลยก็ได้ ถ้าเกิดโหลดไปแล้วติดตั้งไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆจะใช้ก็ ถ้า สำหรับที่ คนที่ไม่รู้เนาะว่า ติดตั้งไปแล้วว่ามันอยู่ที่ไหน แล้วจะใช้มันยังไง ก็นี่ครับมาคลิกตรงนี้นะครับ ไอ้สามชั้นเนี่ยครับ แล้วก็กดตัวบวก แล้วกดตัวบนสุด แล้วก็ กดตัวล่างนี่นะครับ นี่แหละครับแล้วก็กดตัวนี้มันอ่านว่าอะไรไม่รู้ผมก็อ่านไม่เป็นเหมือนกัน นะครับมันอ่านว่าอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะครับถ้าเพื่อนๆติดตั้งไปแล้วก็กดค้นหาตรงนี้ครับแล้วมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ครับ จะมาขึ้นเป็นสีเหลืองอย่างนี้ครับ ถ้ามัน สแกนหาแล้วมันขึ้นสีเหลืองถ้าว่ามันขึ้นแล้วก็ใช้ได้แล้วครับ ถ้าว่าเราจะใช้ มันก็เรา จะแยกก็เหมือนเดิมครับใช้ตัวนี้ครับ เรากดเข้าตัวนี้มันก็จะอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ ถ้าว่าเราติดตั้งใหม่มันก็จะเป็นสีเหลืองครับมันจะอยู่แถบล่างสุด หรือว่าเราจะมา master ในนี้ก็ได้ครับในแถบ master ก็เหมือนเดิมครับเหมือนกัน นะครับจะอยู่แถบล่างสุด หรือถ้าจะเรียก ใช้ตัวย่อยมันก็ได้ครับ มันจะอยู่ ตรงไหนเนาะจำไม่ได้ละ นี่ครับ อยู่ที่ VST 3นี่ไอ้นี่จริงๆเป็นตัวโซนหมดเลยนะครับเนี่ย มันเป็นตัวย่อยมัน เพราะมันมีหลายแบบจะเอาเสียงกว้างเสียง หรือ EQ หรือเขาเรียก Network อะไรพวกนี้ครับ มันก็มีครบหมด option มัน เราจะเอาย่อยเลยก็ได้ หรือจะเอาเป็นตัวเต็มมาเลยก็ได้ นี่ครับ มันถามถึงเพลงแล้วว่าผมไม่ได้ใส่เพลงไม่มีอะไรนะ ผมแค่ทำให้ดูเฉย นี่ครับ มันจะมีตัวนะครับ แล้วก็กดนะครับ มันจะมี option ย่อยเราสามารถนี่ครับ มันจะเป็น option พวกนี้แหละครับ เราสามารถมาแยกใช้ต่างหากได้ว่าเราต้องการใช้เสียงอะไรของมัน หรือเราจะเอามาทั้งหมดเลยก็ได้ครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ